อันนี้มาฝึกขับรถนะครับ ฝึกขับรถ เพื่อความชำนาญนะครับ สร้างความชำนาญ จริงๆแล้วคนขับก็ขับได้อยู่ แต่ว่า ห่างหายไปนานนะครับ ห่างหายไปนาน โอเค ครับ อ่าโอเค เข้าช่องจอดเรียบร้อย โอเค อ่าไปต่อเลย ออกเลย อืม อืมให้ขับบ่อยๆนะครับ ขับบ่อยๆ ขับจนคุ้นเคยกับรถนะครับ สร้างความคุ้นเคยกับรถ อ่ากับความเร็วรถนะครับ อืม อันนี้เพิ่งซื้อรถมาใหม่นะครับ คนขับก็ยังไม่อ่า มีความเคยชินนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ได้ขับรถมานานแล้วนะครับ ก็เลยให้มาลองขับใหม่ดูนะครับ จะได้อ่าฝึกความคุ้นเคยด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการฝึกความคุ้นเคยไปด้วย แล้วก็สร้างสร้างความมั่นใจกับให้ผู้ขับขี่ด้วยนะครับ อันนี้เราสอนสอนเองนะครับ สอนเองนะ ไม่ได้ไปจ้างครูที่โรงเรียนสอนนะครับ อืม อ่า ตรงนี้อ่าใครมือใหม่ที่จะขับรถนะครับ แนะนำนะครับ ต้องมีพื้นที่กว้างจริงๆนะครับ กว้างจริงๆนะครับนะจะง่าย จะง่ายจะสะดวกกว่านะครับ อันนี้ปล่อยให้ขับเองด้วยความเร็วนะครับ อันนี้ผู้ขับขับเองนะครับ ขับเองขับด้วยความเร็วได้มีความคุ้นเคยนะครับ เอารถอยู่ นะครับ ไม่เกิดความ ตกใจนะครับ เวลาเหยียบรถเร่งรถเร็วเกินไป นะครับ อันนี้ก็ขับได้นะครับ จริงๆรถรุ่นนี้ขับง่ายนะครับ เรียนง่ายเป็นรถยาริสนะครับ ปี สองพันเก้า นะ ปี สองพันเก้า ตัวนี้จะสั้นอยู่ จะสั้นอยู่ นะครับ จะสั้นก็ขับได้นะครับ เอารถอยู่เนาะเอารถอยู่ อันนี้เราก็หาพื้นที่นะ หาพื้นที่คือไม่มีรถอื่นเลยนะครับ ไม่มีรถอื่นเลยนี่นะครับ ไม่อยู่บนถนนหลวงด้วยนะครับ ไม่อยู่บนถนนหลวงด้วย นะครับเราหาพื้นที่แบบนี้ให้นะครับอันนี้บรรยากาศดีนะ บรรยากาศดี อันนี้เราก็ถือว่า ปลอดภัยทั้งทั้งคนขับ ทั้งกับ เพื่อนร่วมทางอื่นๆนะครับ เราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ให้กับเพื่อนร่วมทางอื่นๆนะครับนะยังไม่คล่องเราก็ยังไม่เอาไปลงถนนนะ เดี๋ยวให้คล่องๆก่อนค่อยเอาลงถนน อ่า ไปลองเปลี่ยนเข้าซ้ายบ้างเข้าขวาบ้างแอนลองเปลี่ยน แอนเปิดกระจกก่อน อ่า ลองเปลี่ยนเข้าซ้ายบ้างเข้าขวาบ้าง แล้วลองถอยหลังเข้าซ้ายบ้างขวาบ้าง เออ ถอยถอยหลังเข้าซองอ่ะ เข้าซ้ายบ้างขวาบ้าง เข้าทางซ้าย ถอยหลังเข้าทางซ้าย ถอยหลังเข้าทางขวาบ้าง สลับกันไป นะ อันนี้ผู้เรียนนะ อ่า ผู้ขับ อันนี้เป็นผู้ขับ อ่า ผู้ขับให้เขาขับเอง ให้เขาคิดเอง ตัดสินใจเองนะ เราฝึกมาแล้วเบื้องต้นนะ เราฝึกเลี้ยว ฝึกขับมาแล้วเบื้องต้น ก็เขาสามารถ control รถได้ คุมรถได้ อืมอืม นะครับ อ่า นี่ให้ดูนะ ก็จะให้ฝึกความคุ้นเคยนะครับ ให้เคยชิน พอเคยชินแล้วเจอสถานการณ์ต่างๆ ก็จะง่าย จะง่าย